สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Code Z นะครับ นะครับ เกมนี้ก็หลายๆคนก็คงน่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะรอคอยกันอยู่เยอะนะครับ เพราะว่า เกมนี้นะครับผมผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมก็ได้เปิดให้ทดสอบนะครับ เปิดให้เล่น อ่ารอบเบต้านะครับ รอบที่สองแล้วนะครับ เกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่งคล้ายๆกันกับพวกเกมแนว Battle Royale ทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจะต้อง เอาชีวิตรอดนะครับ หาทางออกจากเมืองนี้ให้ได้นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในทีมสี่นะครับผมโหมดทีมสี่โหมด squad นั่นเองโอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาโดของกันดีกว่า โอ้ได้กล่องเอฟสามนะครับ ซึ่งระบบการเล่นเนี่ยมันเหมือนกันกับเกมพวก Battle Royale เลยนะ พวก พับ จี เงี้ยมีของให้เราเก็บมีอาวุธมี scope อะไรเงี้ยโอเคครับเก็บกระสุนไปฮะมีแต่กระสุน อ่ากระเป๋าครับโอ้ได้ปืนแล้วครับผม โอเคนะฮะ ปืนก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันกับเกม พับ จี เลยมีพวก เอ อาร์ อะไรเงี้ยนะครับ ปืนพกนะครับแล้วก็ ปืนอะไรวะ เอส เอ็ม จี อะไรเงี้ยนะครับมีเหมือนกันหมดเลย คือภารกิจเกมเนี่ยมันจะให้เรา หนีออกจากที่นี่ให้ได้นะครับโดยภารกิจเนี่ยมันจะมีรู้สึกว่าน่าจะมีอยู่สองอย่างนะก็คือให้เราไปหากุญแจนะครับแล้วก็ไปเอารถเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้นะครับแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็ ให้เราไปซ่อมแซมวิทยุนะครับแล้วก็เรียกฮอมารับนะครับ โอเคนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีสภาพภูมิอากาศนะครับตอนกลางวันตอนกลางคืนนะครับตอนเย็น นี่ก็จะเป็นภายในแมปนะครับ <coughs> ภารกิจเนี่ยมันก็จะมีลูกศรชี้ให้เราไปทำนะครับ ห่างจากเราประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราโดของก่อนดีกว่านะครับมันมีอะไรบ้างโอ้ ของให้เราเก็บเยอะนะ มีพวกอุปกรณ์แต่งปืนอะไรอย่างเงี้ยด้วย ในห้องนี้ไม่มีคนนะครับ มันจะมีคนด้วยเราจะต้องระวังนะ ใครยิงอะไรมันก็จะได้ยินนะครับมันจะมันจะแสดงอยู่ตรงแผนที่นะครับ โอ้มาแล้วครับผมซอมบี้นะฮะ มันโดดลงมา แต่เราใช้ขวานนะครับขวานมันจะ ไม่ทำให้เกิดเสียงนะครับ มันจะไม่เรียกซอมบี้ตัวอื่นมา ฟันครับ ฟัน เอาให้ตาย อยู่ไหน โดดครับ ไปครับผม <coughs> โอ้โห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 โดน เหมือนจะโดนยิงนะครับเมื่อกี้ ขึ้นสีแดงๆนะฮะ น่าจะเป็น ผู้เล่นคนอื่นแน่นอนเลยครับ ใครไม่รู้นะครับ ยิงเรานั่นไง เสียงปืน ได้ยินเสียงปืนอยู่ครับ ซอมบี้นี่ก็เยอะเหลือเกินนะครับ มันจะมีซอมบี้พวกซอมบี้ตัวตลกอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห ซอมบี้มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย โอเค ตายหมดแล้ว ดื่ม เอาเลือดให้เต็มไว้ก่อนนะครับ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะยิงกันตายง่ายนะครับ ไปหาเพื่อนเราดีกว่า เพื่อนเราอยู่ไกลมาก อุ๊ยอุ๊ยมีคนยิงกันครับ ข้างหน้าเรามีคนยิงกัน ข้างหน้าเรามีเพื่อนเราด้วยครับ มีคนยิงกันด้วย แล้วก็ โอ้โห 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 แหลกนิดนึงครับ แหลก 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 มีคนอีกไหม เฮ้ย มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะ ข้างหน้าเรานะเว้ย แต่หาไม่เจอ หรือว่าเพื่อนเรามันยิงตายหมดแล้ว โอ้โห มีเพื่อนมาหาเราครับ แล้วมันก็พาซอมบี้มาด้วย โอ้โห มึงจะพาซอมบี้มาทำไม เครื่องยิ่งไม่ค่อยไหวอยู่นะครับ เวลาซอมบี้มันวิ่งมา หนีก่อน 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายครับ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห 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 ไป เราตามเพื่อนไปดีกว่านะฮะ ปลอดภัย โอเค เดี๋ยวพยาบาลก่อน เหมือนเราจะต้องไป ข้างหน้านะ เนาะ มันมาอีกแล้วว่ะ ซอมบี้ จะมาเยอะไปไหนวะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆเพื่อนกันนะครับผม เราจะต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะฮะ ไปคนเดียวมันเสียเปรียบนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราอ้อมไปหาเพื่อนเราดีกว่า <coughs> เป็นหวัดก็ ยังไม่หาเลยนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆก็อย่าว่ากัน นะครับ โอเคไป ตอนไหนจะเช้าวะเนี่ย สเปคขั้นต่ำก็ Snap Dragon ตระกูลสี่ทั้งหลายนะครับผม แล้วก็แรมขั้นต่ำสองกิกเกมนี้ สอง จี บี โอ้ มีกล่องครับ อย่าบอกนะ เพื่อนเรามันยิงตาย โอ้โห กี่ตัววะน่ะ สามสี่กล่องอะอยู่ตรงเนี้ย ซอมบี้นี่ก็ลุกลานกูดีเหลือเกิน โอเค หมดยัง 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 โอเค หมดแล้วครับ ดูซิมีอะไรบ้างฮะ โอเคไม่มีอะไรเลยเหมือนเพื่อนมันจะ โอ้โหเพื่อนมันยิงตายหมดเลยเหรอวะเนี่ย กี่ศพวะเนี่ยสี่ศพตีหนึ่งเลยนี่หว่าเราได้สโคปแล้วครับผม ดูข้างหน้าดีกว่าอีกสองโอ้โหเพื่อนเรา โอ้โห เอ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี ครับ มี เอ ดับเบิลยู พี ด้วย โอ้โหเก็บไปครับกระสุนสิบห้านัด สิบห้านัดก็ยังดีดีกว่าไม่มีนะครับ แม่สีเหลืองนี่โหดจริงนะครับ โอเค เราจะไปกับสีเหลืองนะ สีเหลืองมาเล่นโหดเกิน เก็บยังไงวะเนี่ยสี่ตัวอุ้ยมีรอยเท้าครับ เฮ้ยคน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  คนคน คนคนครับคนคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนอยู่ไหนอยู่ไหนตามครับอย่างนี้ต้องตาม นี้ต้องตามครับอ้าวตายแล้วนะครับผมเพื่อนเรายิง เรียบร้อย ไม่เหลือแม้แต่ซาก โอเคขอปืนสักกระบอกหน่อยโอ้มีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้ ปืนไม่ดีเลย เกมนี้ไม่รู้ว่ามันมีบอทหรือเปล่านะครับ น่าจะมีมั้ง แต่ว่ามันเล่นโหดอุ้ย มีบอสครับผมอยู่ข้างในตึก เอาสไนไปกินครับ เอ ดับเบิลยู พี ครับ แล้วค่อยตอดมันออกมาได้หรือเปล่าวะนั่น ออกมา ออกมาซี ออกมาซี ออกมาซีออกมาแล้ววะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโยนของใส่ฮะอืมไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับ มันโยนของใส่ โอเค ไปก่อน มันโยนของใส่นะครับผมเมื่อกี้ ไปครับตามเพื่อนเราไปฮะเราไม่ไปคนเดียวเรา เรากลัวนะครับเครื่องเราก็ไม่ไหวนะเวลาเจอซอมบี้เนี่ยมันจะกระตุก โอเค เหมือนมันจะให้เหมือนมันจะไปนู่นนะฮะ ยิ่งเวลา อันนี้ซอมบี้มันยิ่งเยอะนะครับ แหลกแหลกนิดหน่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตามเพื่อนไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปไหนนะ อุ๊ยตอนนั้นเหมือนจะมีคน เปิดอะไรได้แล้วสักอย่างนะครับแล้วก็รอเวลาที่จะหนีออก น่าจะเป็นทีมอื่นนะไม่ใช่ทีมเราหรอก โหซอมบี้เยอะจังวะ เนี่ยเวลาใครที่จะเวลาใครมันเปิดเครื่อง ไอ้เห็นเราเวลา ที่มันจะออกไปเนี่ยคือซอมบี้มันจะออกมาเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับ เวลาใครติดมุมแล้วครับตอนนี้เราติดมุมอือหืออือหือ กระสุนก็หมดกระสุนก็หมดเดี๋ยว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 เอาขวานครับ ขวานครับ มันมีป้อมปืนด้วยเราจะต้องออกไปวะ มันมีป้อมปืนด้วยนะครับ คือเราจะต้องออกไป ป้อมปืนมันยิงเราด้วยนะฮะอู้นั่นไงนั่นไงกูโดนแล้วโอ้โหเราเกือบตายแล้วฮะ เกือบตายแล้ว เดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อน นี้ก่อน ออกมาข้างนอกก่อน มาอยู่ไหน อยู่ไหนหมด สู้สู้ขัดใจครับสู้ขัดใจเลือดเหลือนิดเดียว อือหือมึงฆ่ากูตายเถอะ เออฆ่าไปมาฆ่ากูเถอะ เออนั่นแหละล้มแล้ว เราจะตายแล้วครับผม โอ้โหไม่ไหวฮะ ไม่ไหว บอกตรงๆว่าไม่ไหว โอ้โหตายแล้วนะครับผม โอเคนะครับตัวเกมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับเดี๋ยวตัวเกมเปิดวันไหนเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ